อ่ะทีนี้เมื่อวานเนี้ยมีการแข่งขันฟุตบอล
เออ
Birdy Black The Match ที่เราก็ประชาสัมพันธ์กันมาตลอดนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
อ่าเรียกว่าการให้การสนับสนุนของทาง Birdy นะครับปิดฉากไปเรียบร้อยนะครับได้ทีมแชมป์ได้รองแชมป์ได้บทสรุปนะครับเป็นรายการฟุตบอลเจ็ดคน นี่ครับก็ แข่งกันที่นี่ ในกรุงเทพนี่แหละนะธันเดอร์โดมฟุตบอลพาร์คนะครับเอ่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสนสองหมื่น บาทนะแล้วก็แชมป์เป็นของ AMITYLIGHT นะครับซึ่งก็เป็นทีมเรียกว่าเดินสายจากย่านลาดพร้าวนะก็เอาชนะ Dream Chaser ซึ่งเคยเจอกันในรอบ คัดเลือกที่นครปฐมนะ
ค่ะ
อ่าก็ชนะไป สามศูนย์ เลยในนัดชิงนะครับได้เงินรางวัล หนึ่งแสน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศไปครองนะครับเอ่อก็ รายการนี้จัดโดย Birdy นะครับแบรนด์กาแฟกระป๋องพร้อมดื่มอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภคชาวไทยมากว่า สามสิบ ปีนะผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็เปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปที่ชื่นชอบและรักกีฬาฟุตบอลนะครับได้ มีเวทีในการลงแข่งขันกันชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสนสองหมื่น บาทนะครับรอบคัดเลือกสองสนามหาตัวแทนสนามละแปดทีมราชบุรีแล้วก็นครปฐมนะครับซึ่งแต่ละสนามในรอบคัดเลือกก็ยังมีเงินรางวัลต่างหากด้วยนะสนามละ
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับชนะเลิศได้ สองหมื่น พร้อมถ้วยรางวัลรองชนะเลิศได้ หนึ่งหมื่น อันดับ สามถึงแปด ก็ได้เงินรางวัลอีกทีมละ ห้าพัน แล้วก็แปดกับแปดมารวมกันเป็น สิบหก ที่นัดชิงชนะเลิศนะครับที่ที่กรุงเทพนี้ ก็ นัดชิง เจอกันนะครับ AMITYLIGHT ซึ่งเคยเอาชนะ Dream Chaser มาแล้ว เจ็ดหนึ่ง ในรอบคัดเลือกที่นครปฐมรอบแปดทีมสุดท้ายก็ได้มาเจอกันในนัดชิงชนะเลิศนะครับสุดท้ายนี่ก็ชนะไปอีก สามศูนย์ นะคือถือว่าผลงานนั้นยอดเยี่ยม
ย้ำแค้นย้ำแค้น
ย้ำแค้นนะครับก็ได้แชมป์ไปครองนะครับ Birdy Black The Match นะครับหลังจบการแข่งขันก็ได้มีพิธีมอบรางวัลให้กับทีมว่า
เหมือนสวนกุหลาบเจอกับเทพศิรินทร์ไหมคะ
อ่าก็อันดับสองเนี่ยศูนย์อาจจะบอกสวนกุหลาบไม่ใช่เสื้อเขาแต่แต่ถ้าสังเกตดี
เสื้อคล้ายเสื้อคล้าย
เสื้อสวนกุหลาบเนี่ยสีชมพูจะอยู่ทางซ้าย
อ๋อ
เขาเรียกชมพูฟ้าอ่าอันนี้นี่สีสีชมพูอยู่ทางซ้ายเอ้ยสีชมพูอยู่
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
อยู่อยู่ทางขวาของนักนักฟุตบอลน่ะอ่าถ้าเรามอง
อ่ะ
อืม
เข้าไปเนี่ยสีชมพูจะอยู่ทางซ้ายอ่านะอันนี้สวนกุหลาบนะ
อ่า
ส่วนเขียวเหลืองอะเทพศิรินทร์จะมีจตุรมิตรละนะครับก็หลังจบการแข่งขันก็มีพิธีมอบรางวัลให้ทีมต่างๆนะโดยมีคุณพิมพิสานนทสวัสดิ์ศรีนะครับอ่า Marketing Supervisor Brand ของ Birdy ก็เป็นผู้มอบรางวัลนะครับให้กับทีมชนะเลิศนะฮะ อ่านี่คู่ชิงนะครับนี่คู่ชิงเอาทางเอา AMITYLIGHT ก็ทางขวามือนะครับเสื้อสีฟ้านะอ่ะ เอ่อแชมป์ก็ได้เงินรางวัลเป็น หนึ่งแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับสำหรับ AMITYLIGHT รองแชมป์ก็คือ Dream Chaser นะครับได้เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลอันดับสามก็เป็นทีม Comeback นะฮะได้รับเงินรางวัล
ค่ะ
สามหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลแล้วก็อันดับสี่ก็คือน้องเจมส์แอนอ่าน้องเจมส์ เอ็กซ์ เอส ซี Buffet นะครับได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับยินดีด้วยนะครับ อ่าก็เป็นรายการดีๆนะที่จัดขึ้นแล้วก็มี
ครับ
อ่าเรียกว่าเป็นเวทีเป็นโอกาสของหลายๆคน
อืมแหมช่างภาพนี่ช่างจับเนาะ
อืม
อ่าเขาก็ต้องใช่ก็เขาก็เลือกจับอยู่แล้วแหละก็เอ่อดูมีสีสันหน่อยแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ย
อ่ะ <laughs> อ่ะก็ ครับ
ที่ยังเป็น สิบหก ทีมอ่ะโอ้
ค่ะ
เออ
โหเรียกว่าแฟนๆ
คือคักนะ
คึกคักมากคึกคักมากนี่นี่บรรยากาศใน
เออ
การชูถ้วยนั่นมี เขายิง
อ่ะยินดีกับทุกรางวัลนะครับ
paper shoot อะไรด้วย
คือจริงๆเนี่ยเรื่องเงินรางวัลเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าแบบที่สุดนะแต่
เออ
อืม
ว่าหนึ่งอย่างคือบางที คนที่ไปเตะบอลน่ะก็อาจจะเคยมีความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้นี่ก็มีทัวร์นาเมนต์ให้ได้ลงแข่ง
อืม อืมอืม อืมอืม
ได้รวมตัวกันได้เจอกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็อาจได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย
ครับ อืม
ครับ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา